สวนมีอะไรไหม อ่าไหนสวนซีข้างบนได้สวนไหมไม่ได้สวนเนาะอ่าสวนไป สวนไป ปึ๊บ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  แล้วไปไหนต่อมาดิ สวนออก แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็สวนกลับสุดท้ายอ่ะโอเคเข้าใจแล้ว ก็จบเพลงเนาะ ข้างบนเข้าใจไหม เข้าใจใช่ไหม เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจให้ซ้อมอีกหนึ่งรอบเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจแล้วเนาะเข้าใจไหม สี่คนนี้ก้าวหาง ออกท่อนไหน ท่อนต่อไปนะไม่ใช่ท่อนนั้นแล้วออกไม่ใช่เดินหมุนหมุนแล้วออกเลยไม่ได้นะ ฉันหักหล่อนหมดเลยสี่คนนะ อ่ะโอเคขอดูวันนี้เลยนะวันแรกวันนี้แบบนี้วันแรกนะโอเคไปค่ะ ขอบคุณอาจารย์ดนตรีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฉีกหนึ่งสอง สำหรับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ที่เข้ามาถึงบริเวณงานกันแล้วนะครับบูธงานของเรานะครับกะทิสดแท้100%ตรา
อร่อยดี
วันนี้แจกฟรีนะครับ แจกฟรีไอศครีมนะครับไอศครีม แจกฟรีเรื่องอีพออีแมนลูกเต่าเล่าหลานที่มาหอดที่หลังนะครับเดินไปรับนะครับที่บูธงานของเราได้เลย และอีกหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับ ท่านเพียงซื้อครบ190 บาทนะครับ ท่านจะรับแก้วน้ำ ฟรีหนึ่งใบ ไปที่บูธของกะทิสดตราอร่อยดียางไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินนะครับกับไอศครีมอร่อยอร่อยนะครับที่ผสมกะทิสดแท้ตราอร่อยดี และบูธงานของM150นะครับวันนี้ท่านเพียงนำโทรศัพท์ของท่านไป add ไลน์นะครับ add ไลน์แล้วรับห่วง 5 ห่วงนะครับโยนเข่าหาห่วงโยนเข่าขวด M150นะพี่น้องครับท่านโยนเข้าปุ๊บ5ห่วงปั๊บรับเสื้อทันที เสื้อสวยๆที่ทางพนักงานของเรายืนใส่อยู่นะครับไม่อย่างนั้นอีกหนึ่งอย่างก็คือนะครับถ้าท่านโยนเข้า4ห่วงเหมือนที่นี่ท่านจะได้รับหมอนสวยๆนี่อ่ะเดี๋ยวจะเชิญมาบอกสู่ฟังครับฟังงานเพลงของอุ้งอิงออกแล้ว
เสียงคุณ
หลายเด้ น้ำห่วงอาย ลูกอ่อนน้องหัวใจ คิดน้ำอายหลายแถวเอ้ย แฟนเพิ่นเอ่ย สู่เพิ่นเอ่ยผู้เคยว่าดอกใส่หู คำว่าชู้ พูดเบาๆมันก็ เจ็บ เมื่อเราแล้วมากวนใจ ให้กลับน้อง ถ้าอยากถอย จากไอ้นับหนึ่งสอง แต่ประคองหัวใจบ่ได้เลย อยากที่พอดน้อง ผู้เคยเว้าแล้วพวกเขามาเว้าใส่ มันกหักหัวใจ ของเจ้าของน้องบ่ได้ บาปแก่ตายบาปเจ้าแฟนเขาเอ่ย น้องแห่งแพ้ น้องใจน้อง สู่พี่น้องมีแล้วผู้รอ อาย หูอยู่หูอยู่หูอยู่แล้วว่าเป็นพวกเขาแต่ก็เป็นแฟนเราคือกันอยากสึกยังลายผู้ใดมาบาปบาปกระสร้างมันบ่พอตายบาปบ่แกสลายย้อนมักผัวเขาดอกเด้คอยว่า น้องตาน้องรอพี่เมียมาเด้อ มาย้ำตกตาจังลอยมาเด้อเด้อ สิโอดเอาดอกอย่าทิ่มให้คิดฮอดหลายสิทาสิคอยบ่ถอยเดินหน้าต่อไปเดอังน้ำหัวใจสิล้มสิตายคิดฮอดอาย เอาอันนี้ว่าเราคืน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 เด้อใจเด้อเด้อเด้อไอเด้อ ถ้าผมคือได้หัวใจเบิกบานเป็นเบิกบานเด้อแม่นเบิกบานเบิกบานของการสั่งหงพังใจมันสั่งเอิ้นหาแต่อายกินน้ำลายหอดบ่ยานบาปบาปกับบาปบ่ได้ยานดอกหน้าพี่สั่งทุกอย่างมาโลดนอมา โลดเออ สวรรค์เปิดให้เอาตั้งแต่ยามใด บ่ให้น้องกันจูง ที่ให้เด็กบาปแต่บ่ลอยแอบลอย จอบดูคือลิงหาลักกินแดงของเธอ เศร้าถึงได้มาเคยเฝ้าเศร้าจังไหนแนวใจมันมักมันเสียหลักตั้งแต่เริ่มต้นบางคนละมีเมียอยู่สอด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 จบอ่อนเจ้าฟ้าส่งขึ้นฟ้าน้องขอคำลาใจมันบาปใจมันคิดฮอดอยากกอดแต่ก็กอดบ่ได้อยากตายแต่ก็ตายบ่ได้ลอยมาไวๆมาหาน้องลอยมาเด้อ มาหา น้องเออ
ทึ่งบาปทึ่งคืนหอด งานเพลงใหม่ล่าสุดนะครับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดหรือค่ายของสาวน้อยแพงนะครับของน้องมิวรัชดาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับปล่อยมือเก่าโมงเศร้านะครับพี่น้องฝากไลค์ฝากแชร์เด้อใส่กันเข้าไปเชียร์ไปแชร์24 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ยุคลำดับที่ตอนนี้พวกเขาก็บริเมือง นะ27 มาแรงแล้วนะครับ YouTube ประเทศไทย ขอบคุณ ปาดโท
ยินดีด้วย เสียงพี่หมอนอิงเอาเหรอเสียง
อาจารย์ขออีกรอบหนึ่ง
เสียงพี่หมอนอิงเหรอ
ลง YouTube
เสียงพี่หมอน เสียงพี่โสนะครับ
ขออีกรอบหนึ่งครับ ฝากในเรื่องพี่น้องเด้อฝากใส่แชร์ตอนนี้เท่าไหร่นะไอ้มอนอิง300,000แล้วใช่ไหม300,000อยู่27มาแรง YouTube ประเทศไทยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องท่านลองทำฝากในเด้อครับงานเพลงนี้ครับทึ่งบาปทึ่งคืนหอด อันที่ร้องนี่คือสู่สายใยนะครับ
ตอนนี้หลาเขากำลังรอ check sound นะครับผม
นางห่วงอาย ลูกอ่อนน้องหัวใจ คิดน้ำอายหลายแถวเอ่ย แฟนเพิ่นเอ่ยสู่เพิ่นเอ่ยถูกเคยเว้าดอกใส่หู คำว่าชู้ พูดเบาๆมันก็ เจ็บ เหมือนเอาเล็บมาข่วนใจ ให้กลับน้อง ถอยจากอ้ายนับหนึ่งสอง แต่ประคองหัวใจ บ่ได้ เลย หลักคิดฮอดน้อง ผู้เคยเว้าแนวผัวเขามาเว้าใส่ มันก็ห้ามหัวใจ ของเจ้าของน้องบ่ได้ หายตายก็ฮักเจ้าแฟนเขาเอ่ย น้องแฟนแฟน น้องใจน้อง สู่พี่น้องนี้แล้วบ่รอ อาย